โบก็มาอัปเดตอาการนะคะว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโบก็มาอัปเดตอาการนะคะว่า เป็นอย่างไรบ้างนะคะ อาการของโบนะคะก็ไม่โบจะไม่มีอาการนะคะ เป็น กลุ่มเสี่ยงสีเขียวนะคะ ที่ไม่มีอาการนะคะ โบก็เลยไม่ค่อยไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ นอกจากจะ ค่ะก็นอกจากจะ ตกเย็นนะคะ ตกช่วงช่วงหัวค่ำนะคะ โบก็จะแบบ จะมีการที่แบบ เจ็บคอนิดหน่อยนะคะ เจ็บคอแบบแห้งๆนะคะ แห้งๆมันก็เลยทำให้ไอ มีไอแล้วก็ ปวดหัวนิดหน่อยนะคะ ช่วงแรกๆนะคะ ช่วงนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ช่วงนี้โบก็อาการดีขึ้นแล้ว ก็เป็นวันกักตัววันที่เก้านะคะเป็นวันที่เก้าพรุ่งนี้ก็วันที่สิบนะคะ เพราะว่าเราต้องกักตัวสิบวันนะคะสิบวันแล้ววันนี้วันที่เก้านะคะ โบก็อาการดีขึ้นแล้วค่ะ และวันนี้ แฟนนะคะก็ได้ลงมาอยู่ที่ห้องรับแขกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อาจจะนอนกับลูกด้วยคืนนี้นะคะ มัน คือเชื้อมันก็เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกซากซากซากโควิดเหรอคะ เขาเรียกอะไรประมาณนั้นแหละก็ถึงจะตรวจยังไงก็ยังขึ้นสองขีดนะคะ แต่ว่าก็เราก็ได้กักตัวไปแล้วสิบวันนะคะไอ้เก้าวันนะคะ เราได้กักตัวไปแล้วก็ ตอนนี้ก็คือยังไม่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็พยายามที่จะไม่ให้เด็กๆติดให้ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้โบโบได้ตรวจให้เด็กๆทุกๆสองวันนะคะ ก็ยังเป็นผลลบอยู่นะคะ ไม่ติดนะคะ เราก็พยายามที่จะป้องกันให้ดีที่สุดนะคะ แล้ววันนี้ก็วันแรกด้วยที่แฟนได้ลงมาอยู่กับเด็กๆนะคะ โบก็ก็ยังจะตรวจเด็กๆอยู่นะคะ ทุกๆสองวันเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้ตรวจไปแล้วนะคะ ก็ผลก็ยังลบอยู่นะคะ ยัง อ่า ยังไม่ติดเชื้อนะคะ ก็ส่วนโบกับแฟนก็ อ่า กักตัวแล้วนะคะ เก้าวันก็จะ ช่วยกันดูลูกแล้วค่ะทีนี้นะคะ แฟนก็น่าจะได้กลับไปทำงานวันจันทร์นะคะ น่าจะได้กลับไปทำงานวันจันทร์แล้ว ก็ สาเหตุที่ติดก็เพราะว่าแฟนโบนะคะ เขาได้ออกไปเที่ยวกับเพื่อนข้างนอกนะคะ สรุปแล้วเพื่อนเขาก็ติดเหมือนกันนะคะ ไปตรวจติดทั้งสองคนเลยค่ะ คนที่เขามารับแฟนนะคะ ก็ ก็ได้ติดเหมือนกัน เขาก็ได้ติด ก็เลย ก็เลยกลายเป็นว่าต้องไปตรวจที่ศูนย์นะคะ ไปตรวจที่ศูนย์สรุปแล้วก็ติดนะคะ แล้ว โบนะคะ ก็ติดไปด้วย ไม่นึกว่าจะติดนะคะ เพราะว่า น้องอาเธอร์กับน้องดีเจคือไปตรวจแล้ว แล้วไม่ติด เราก็เลยดีใจ แอบดีใจคิดว่าเราคงไม่ติดเหมือนกัน เพราะเรา เราอยู่กับลูก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าลูกไม่ติดเราก็คงไม่ติดอะไรเงี้ย แต่ถ้าลูกติดปุ๊บ เราจะรู้ทันทีเลยว่า เออ เราก็คงติดไปด้วย แต่นี่คือเด็กๆไม่ติดนะคะ ก็ปลอดภัยไปนะคะ ก็ถือว่าโชคดีนะคะ ที่เด็กๆไม่ติดกันนะคะ ก็ตอนนี้กักตัว เก้า วันแล้วค่ะ วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสนะคะ ก็อาจจะ มีการแกะของของของขวัญอะไรกันนะคะ มันเป็นวันที่แบบว่าพอวันที่ ยี่สิบห้า ปุ๊บ คือวันที่ สิบ วันที่กักตัวนะคะ สามารถออกจากบ้านได้นะคะ สามารถออกไปข้างนอกได้ ก็อาจจะไป บ้านแม่นะคะ พรุ่งนี้อาจจะไปกินข้าวที่บ้านแม่ช่วงเย็นนะคะ ก็ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนๆ พี่ๆทุกคนนะคะ ที่ส่งกำลังใจมาให้โบและก็ครอบครัวนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ปลอดภัยนะคะ ไม่ไม่ติดโควิดกันนะคะ ก็ระบาดจริงๆค่ะ ถึงจะไม่มีอาการอะไรก็ช่างนะคะ ตรวจเถอะค่ะ ลองตรวจลองเช็คดูนะคะ ว่าร่างกายของตัวเองเป็นอย่างไรนะคะ ตรวจดูนะคะ ตรวจหาเชื้อดูนะคะ เพราะว่าถ้าอาการไม่มีนั่นแหละจะแย่นะคะ ถ้าถ้าสมมติว่า เราเกิดเราเป็นขึ้นมาแล้วอาการเราไปแย่ตอนที่ว่า โควิดลงปอดนะคะ ก็จะตอนนั้นก็จะแย่นะคะ ก็ลองเช็คดูค่ะ ลองตรวจดูค่ะ ช่วงนี้ระบาดจริงๆค่ะ ก็ ตอนนี้เก้าวันแล้วดีใจค่ะ ที่ว่า ได้กลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะคะ ได้แฟนก็ได้ลงมาอยู่กับเด็กๆแล้ว แล้วก็เราก็ได้อยู่กับเด็กๆ คืออยู่กันเป็นครอบครัวแล้ว แล้วก็ดีใจอย่างหนึ่งคือ มันครบสิบวันตรงที่ Christmas Day พอดีนะคะ วันวันคริสต์มาสพอดี คือเราได้ร่วมสนุกกันนะคะ คือเราได้ลงมาร่วมสนุกกัน เราก็เลยโบก็เลยดีใจ <laughs> นะคะ ที่เออมันยังดีที่มันครบสิบวันตรงกับวันคริสต์มาสอย่างน้อยๆพ่อแม่ลูกก็ยังได้ลงมาช่วยกันแกะของขวัญนะคะ ฝากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ส่งกำลังใจมาให้เรานะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โบด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้โบและเด็กๆนะคะก็ Merry Christmas กันทุกคนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ